โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับในสำหรับคนที่เข้าใน GTA SAMP ตัวเนี้ยเป็นตัวออนไลน์นะครับที่ ใครๆก็เข้ากันไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับ โอเคขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย ไปดาวน์โหลดตัวเกมผมก่อนนะครับก็ที่ผมแจกไปอะดาวน์โหลดมาเลยแล้วก็เนี่ยสมมุติผมจะเอาเป็นตัวไอตัวภาพเบลอล่าสุดที่ผมแจกไปละกันนะครับ ไม่ใช่ตัวล่าสุดคลิปที่แล้วนะ อีกคลิปหนึ่งอ่ะเป็นตัว DX 3.0 เนาะ แต่ผมก็จะเอาตัวเนี้ยก็ทุกคนกดแตกไฟล์ตัวเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็เนี่ยมันก็จะเป็น ชื่อไฟล์มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะใช้ตัวเกมเนาะแต่ของผมก็จะเป็นเนี่ยตัวเนี้ยทารุมะ Original นะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้าตาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเลย ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็หาคำว่าเนี่ย SAMP เนี่ยก็คือเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เข้าออนไลน์นะครับก็ดับเบิลคลิกไปนี่มันก็จะขึ้นหน้านี้ครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งชื่อในเกมนะครับ คือตั้งตรงนี้นะเนี่ยในช่องเนี่ยตั้งชื่อในเกม ถ้าเซิร์ฟไหนใช้ whitelist อ่ะก็คือต้อง ส่งชื่อเนี้ยให้กับแอดมินนะครับ ว่าเราเล่นในคอม แล้วเขาก็จะให้ชื่อเนี้ยได้มี whitelist สำหรับการเล่นนะ ส่วนผมเล่นเซิร์ฟ Iron Man Sing ก็คือเนี่ยไปเอา whitelist มาแล้วจากแอดมินเนาะก็เนี่ยก็ต้องใช้ชื่อเนี้ยห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับ ใช้ชื่อไหนก็ชื่อนั้นเลยอะ ห้ามเปลี่ยนอะ ส่วนวิธีการหาเซิร์ฟให้มันมีเซิร์ฟแบบนี้ใช่ไหมทุกคนไปเอา IP เซิร์ฟนะครับ ติดต่อเซิร์ฟอะไรก็ได้อยากเล่นเซิร์ฟไหนอะสมมุติว่าอยากเล่นเซิร์ฟ Iron Man Sing ก็ทักไปในเพจหรือทักไปในกลุ่ม Iron Man Sing อ่ะหรือทักหาแอดมินก็ได้อ่ะเขาก็จะส่ง IP อ่ะในหน้าเพจก็มีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเนี่ยก็จะเป็น whitelist อันเนี้ยเลยเอ้ยไม่ใช่ whitelist ดิ IP เซิร์ฟอ่ะก็เนี่ย copy แล้วก็เอามาวางครับ แล้วก็เนี่ยถ้าจะวางก็กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด Ctrl V วางไปเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าเซิร์ฟแบบนี้เลย ถ้าเรามี whitelist แล้วเราก็จะเข้าได้เลยนะครับ รอประมาณ 10-20 วินะครับ แล้วแต่ตัวเกมท่านผู้ชมว่าภาพสวยหรือเปล่าเนาะถ้าภาพไม่สวยมันเข้าแป๊บเดียวแหละของผมมันภาพสวยอาจจะเข้าช้า แต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าให้ดูนะ ก็มาสอนแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยที่เข้าออนไลน์นะฮะ ผมไม่เคยเล่นออฟไลน์เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเล่นแต่ตัวออนไลน์ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย เนี่ย หน้าผู้หญิงเนี่ย ถ้าสำหรับใครที่โหลดไปแล้ว บอกว่าเข้าไม่เป็นเนี่ย ผมมาสอนละ ก็ดูแล้วกัน โอเคไม่มีอะไรแล้วอ่ะ นอกนั้นก็สอนลง skin ด้วยแล้วกัน โอเคอันแรกนะครับ โหลด skin มาเลยไม่มี skin มันก็ลงไม่ได้อะสมมุติว่าท่านผู้ชมโหลด skin มาแล้วใช่ไหมผมหาก่อน skin นี่ครับ สมมุติผมจะเอาเป็น ตัวนี้ใช่ไหมให้ทุกคนแยกจอก่อน นี่สมมติผมจะเอาตัวนี้ใช่ไหม หรือท่านผู้ชมจะเป็นตัวไหนก็ได้อะก็ต้องมี DFF แล้วก็ตัว TXD นะชื่อมันจะซ้ำกัน แต่มันจะไม่มีจุดด้านหลังนะ โอเคไหมก็ ถ้าใครจะลงก็กด Ctrl C นะครับ Ctrl C เสร็จแล้ว ก็เข้าไปที่หน้า ไฟล์ตัวเกมนี่นะครับของผมก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Taruma Original ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ทุกคนดูตรงนี้นะครับ นี่ดูจอใหญ่ๆเลย Mod Loader เห็นปะ Mod Loader ตัวเนี้ย แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ ถ้าใครไม่มีคำว่า skin นี่ SKIN ก็คือ ตัวเกมนั้นคือยังไม่ได้ลง skin นะครับ ก็คือกดนี่คลิกขวานะครับ ตรงที่โล่งๆนี้เนาะเนี่ย แล้วกด new แล้วก็ folder แล้วก็ตั้งชื่อ skin ขึ้นมานะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็จะมีไฟล์แบบนี้เลย ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไปแล้วก็กดวางได้เลยครับก็เนี่ย skin ที่ผมใช้ก็จะเป็นแค่นี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยแค่นี้จริงๆนะสำหรับการลงอ่ะ ส่วนรถก็นี่ อันนี้แล้วแต่ตัวเกมเลย ถ้าตัวเกมไหนไม่มีคำว่า auto หรือว่าคำว่า CAR เป็น car นะก็สร้างใหม่ก็ได้ สร้างปุ๊บแล้วก็เอาไฟล์รถไปลงเนี่ย DFF แล้วก็ TXD แค่นี้จริงๆนะ ของคอมมันง่ายมากท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวหลุดเลยอะลงได้ตลอด โอเค ไม่มีอะไรละ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ